หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิดแก้ไขดีกว่า รวมฟันฝ่า ปัญหาทุกเรื่องที่มี
ร่วมสนับสนุนโดย วางใจให้ออมสินดูแลคุณด้วยบัตรเครดิตธนาคารออมสิน สุขแบบไทยใช้แบบพอเพียง
ตลอด 103 ปีที่ธนาคารออมสินนั้น เดินตามพระราชปณิธานของล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 เราคงจะเห็นนะคะว่าธนาคารออมสินยังคงยืนหยัดเคียงข้างประชาชนคนไทยมาโดยตลอด ตามแนวนโยบายของรัฐบาลในปัจจุบันค่ะ
นับตั้งแต่ธนาคารออมสิน ถือกำเนิดจากพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งไม่เป็นเพียงธนาคารเพื่อการออมของประชาชนเท่านั้น หากยังเป็นธนาคารที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ จากวันเริ่มต้นจนถึงวันนี้กว่า 103 ปี ธนาคารออมสินยังคงยึดมั่นและผูกพันกับคนไทย ในการสร้างความสุขให้กับประชาชน เพื่อพัฒนาฐานรากของประเทศไทยให้ก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ดังพระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่า
การจรรโลงรักษาประเทศนั้นเป็นงานส่วนรวมไม่อยู่ในวิสัยที่บุคคลจะกระทำได้ให้สำเร็จได้โดยลำพังตนเอง บุคคลที่จะทำการนี้ได้ก็โดยปลูกฝังและเสริมสร้างความร่วมมือในชาติให้เกิดทวีขึ้น
Startup Thailand 2016 ที่ธนาคารออมสินขานรับนโยบายภาครัฐบาล กับโครงการประกวดสุดยอดแนวคิดพลิกธุรกิจไทย ซึ่งธนาคารออมสินได้คัดผู้เข้าร่วมเข้าประกวดจากคนทั้งประเทศนะคะมาร่วมชิงเงินรางวัล 3 ล้านบาท เป็นใครกันนั้นมาชมค่ะ
โครงการประกวดออมสินสุดยอดแนวคิดพลิกธุรกิจไทย Startup Thailand by GSB เป็นเวทีที่ส่งเสริมสนับสนุนให้เยาวชน มีความคิดสร้างสรรค์โดดเด่นด้านธุรกิจ เพื่อชิงเงินรางวัลมูลค่า 2,550,000 บาท พร้อมสร้างโอกาสในการเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ในอนาคต การประกวดออมสินสุดยอดแนวคิดพลิกธุรกิจไทย Startup Thailand by GSB นั้น ทีมงานใช้เวลากว่า 4 เดือน คัดเลือกผู้สมัครกว่า 1,300 ทีมให้เหลือเพียง 100 ทีม ซึ่ง 100 ทีมที่เข้ารอบ จะได้รับเงินทุนติดกระเป๋าไปทีมละ 5,000 บาท จากนั้นจะคัดจาก 100 ทีม จนเหลือสุดยอดเพียง 10 ทีมสุดท้าย ซึ่งทีมชนะเลิศจะได้รับเงินทุนจากธนาคารออมสินถึง 1 ล้านบาท และรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้รับเงินทุน 500,000 บาท รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้รับเงินทุน 200,000 บาท และรางวัลชมเชยอีก 7 รางวัล รางวัลละ 50,000 บาท นอกเหนือจากทุกทีมจะได้รับเงินทุนจากธนาคารออมสินแล้ว ทั้ง 10 ทีมยังได้รับโอกาสในการเดินทางไปเข้าร่วมโปรแกรม Outing Startup ที่ประเทศญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ ถึง 21 ตุลาคมนี้ โดยจะมีกิจกรรมศึกษาดูงานด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์และสินค้าโอท็อป ณ ศูนย์งานหัตถกรรมเมืองเกียวโต และศูนย์การออกแบบอุตสาหกรรมเมืองโอซาก้า นับเป็นโอกาสที่สำคัญในการเสริมสร้างประสบการณ์ที่มีคุณค่าให้กับน้องๆทั้ง 10 ทีม ซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับการเตรียมความพร้อมให้กับตัวเอง เพื่อสร้างธุรกิจในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับสำหรับการต่อยอดจากการประกวดแนวคิดธุรกิจในครั้งนี้นะครับ ก็คือเป็นความตั้งใจของธนาคารออมสินเลยนะครับ ที่เราอยากจะนำแนวคิดเหล่านี้ที่ทำได้เร็วทำได้จริงทำได้เลยเนี่ยนะครับ มาทำธุรกิจจริง โดยการส่งเสริมให้น้องๆเนี่ยสามารถได้เงินทุนนะครับจากธนาคารออมสินซึ่งเรามี Venture Cap ที่ตั้งไว้รอแล้ว 2,000 ล้านนะครับ เรามี SME Startup ซึ่งเป็น วงเงินสินเชื่อสำหรับ SME นะครับ มีวงเงินจริงๆแล้วไม่จำกัดนะครับ อยู่ที่ ความสามารถที่จะสามารถทำธุรกิจได้จริง แล้วมาขอเงินทุนและก็สินเชื่อกับธนาคารออมสินนะครับ
ภายใต้คอนเซปต์การประกวดออมสินสุดยอดแนวคิดพลิกธุรกิจไทย ที่ว่าทำได้เลย ทำได้เร็ว ทำได้จริงนั้น เมื่อคัดจนเหลือ 10 ทีมสุดท้ายแล้ว ธนาคารออมสินได้จัด Business Matching ให้นักธุรกิจได้เข้าร่วมสังเกตการณ์พร้อมทั้งเจรจาร่วมทุนกับธุรกิจใหม่ที่น่าสนใจ และนำไปสู่การต่อยอดธุรกิจในอนาคต ซึ่งสุดยอด 10 ทีมสุดท้ายได้แก่ ทีมลอเวนเดอร์ ผลงานลอเวนเดอร์ ทีมเพชรตะวันกรีนเอิร์ธผลงานกระถางมหัศจรรย์ PPS ระบบน้ำใต้ดิน ทีมตะเพียนผลงานตะเพียนคราฟ ทีม CPTH ผลงาน CTPH Care Pattern to Home ทีมลูกแม่โจ้ ผลงานหมู่บ้านต้นแบบพลังงานทดแทนส่งเสริมการเรียนรู้การเกษตรสู่สากล ทีม Health Ticket ผลงาน Health Ticket ทีมพิทักษ์ ผลงานโครงการออกแบบผลิตภัณฑ์จากอัตลักษณ์ชุมชน หัตถกรรมจักสานไม้ไผ่ของชุมชนบ้านเมืองน้อย ทีมจริตผลงานจริตไทยฟิตสตูดิโอ ทีม Our Home ผลงาน Our Home ทีมปิติลักษณ์เกษตรกร ผลงานเครื่องคัดแยกสีข้าวสำหรับ SME สำหรับการประกวดออมสินสุดยอดแนวคิดพลิกธุรกิจไทย Startup Thailand by GSB ปี 2559 นี้ถือเป็นปีที่ 4 แล้ว เป็นการกระตุ้นเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้แสดงพลังความคิดสร้างสรรค์ ที่สามารถทำได้เลย ทำได้เร็ว ทำได้จริง ผู้แข่งขันทั้ง 10 ทีมสุดท้าย ต่างงัดกลยุทธ์เด็ดๆ ออกมาเพื่อสร้างความสนใจให้กับคณะกรรมการ ที่พิจารณากันอย่างเข้มข้น ช่วงหน้าเราไปติดตามชมกันต่อค่ะว่า ทีมใดจะเป็นผู้ชนะเลิศคว้าเงินรางวัลที่ 1 จากธนาคารออมสินไปครองได้สำเร็จ
หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิดแก้ไขดีกว่า ร่วมฟันฝ่า ปัญหาทุกเรื่องที่มี